กลับมาแล้วนะครับอยู่กับกันต่อครับในชีวิตแสดง I AM SIAM นะครับผมช่วงนี้ครับถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะมาต้อนรับแขกรับเชิญของเรานะครับผมที่มาเป็นศิลปินหน้าหนึ่งใน I AM SIAM News ของเราด้วยครับด้านนี้ครับพี่เป้อารักษ์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สีสันสดใสเลยนะผมพี่เป้ก็มามืดทึบนะฮะ
สดใสไหมครับ มืดทึบขี้เก๊กมาเลยครับวันนี้
เป็นไงบ้างครับพี่เดินสายโปรโมทอัลบั้มซิงเกิล
ก็ทำบ้างไม่ทำบ้างครับผมเพราะว่าทำหลายอย่างหลายอย่างเหลือเกินครับแต่ว่าก็ภูมิใจกับมันนะครับภูมิใจกับซิงเกิลใหม่ครับชิซุกะครับผมขอบคุณ
ครับ อ่าฮะ
Channel V มากๆที่เปิดให้นะครับผม
ครับผมนะเมื่อกี้เราก็เพิ่งเปิดไปนะครับแต่ว่าวันนี้ครับพี่เป้จะมาเป็นศิลปินที่อยู่บนในหนังสือพิมพ์เลย
ใช่ครับ ฮะ
I AM SIAM News ของเราเลย
What the it is
คือ เป็นพาดหัวข่าวเป็นหน้าหนึ่งเลย
โอเค
อย่างนั้นเลยนะพี่พร้อมไหมฮะ
อย่างไรพร้อมครับผม
พร้อมนะครับผมพาดหัวข่าวแรกมาครับ เป้อารักษ์ตามหาความรักอมตะครับ
อ่ะฮะ
ต้องพูดถึงซิงเกิลนี้ครับเพราะว่าพี่เป้เนี่ย
ครับผม
ยกตัวอย่างความรักหลายรูปแบบมากไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์คนสัตว์ดารานักแสดงทุกอย่างเลยครับพี่เป็นมายังไงครับสำหรับซิงเกิลนี้
ครับผม ใช่ครับผม ซิงเกิลนี้เป็นความตั้งใจจากประโยคเดียวครับผมอยากให้เรารักกันเหมือนกับคนสมัยก่อนครับผมแล้วก็ต่อเนื่องมาก็คือว่าเราก็สืบเอาเรื่องราวของความรักหลายรูปแบบมามีผมกับเพื่อนคนหนึ่งคอยช่วยคิดว่าจะเอาเรื่องของใครมาดี
ครับ ครับ ครับผม
แล้วก็ได้ไปเจอกับ ก็เรียกว่าดึงมั่วแต่เราคิดว่าเรามันจะครอบคลุมได้เราต้องมีสิ่งของด้วย
อ่าฮะ
และสุดท้ายต้องมีตัวเองด้วย
อ่า
จะได้กวนเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผมแต่ว่าถ้าฉันตายก่อนทำไมฉันต้องกลายเป็นผีมาหลอกเธอครับพี่
เพราะฉันไม่อยากจะจากเธอไปไง บางทีแล้วเอาจริงๆถ้าเกิดว่าเรามีแฟนเรารักกันมากๆเนี่ยแฟนเราเสียชีวิตเนี่ยเราอยากให้เจอผีนะมาหลอกกูก็ได้เหอะมาหลอกก็ได้ไม่กลัวหรอกอะไรเงี้ย
ครับ ครับ เออ เออ อย่างนั้นเลยนะฮะ
อ่าฮะ
ก็จะมาหลอกเธอเป็นคนแรก
ใช่ครับผมประมาณนั้นครับ
นะครับผมสำหรับเพลงนี้ครับชิซุกะครับเรื่องของดนตรีอะไรอย่างนี้เปลี่ยนไปมากน้อยขนาดไหน
ครับ ดนตรีชิซุกะยังไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรมากครับเพราะว่าชิซุกะยังเป็น
ครับผม
folk song ที่
ครับ
กีตาร์นำแต่ว่าคราวนี้จะมีจังหวะจะโคนโดยดับเบิลเบสเข้ามาครับผม
ครับ ครับ
ดับเบิลเบสจะเข้ามาเล่นในเพลงชิซุกะจะมีเสียงดับเบิลเบสเบาๆแล้วก็
อืม
มีเสียงเปียโนเบาๆ
ครับผม
คอยกลองแต่ว่าที่เด่นมากๆคือเสียงผู้หญิงครับผม
ใช่ฮะเดี๋ยวมันจะเป็นที่มาครับผมของพาดหัวข่าวที่2ครับผม
ที่มาครับ ครับผม
ขึ้นมาเลยฮะ
ไอ้ยะ
เป้ดึงสาวใกล้ตัวมา featuring
ใช่ครับผมเป็นสาวที่ใกล้ตัว
ใกล้ตัวขนาดไหนครับพี่เป้
เป็นเพื่อนซีครับผมซีกันมาตั้งแต่ตอนอยู่มหาลัยฮะแล้วก็ทำงานเบื้องหลังด้วยกันมาชุดแรกนี่ถ้าเกิดว่าใครได้เข้าไปดู
ครับ
YouTube จะเห็นว่าถ้าเกิด
ครับ
search คำว่าเป้อารักษ์
อืม
autoerotic เบื้องหลังเนี่ย
อ่า
จะเห็นเบื้องหลังประมาณ11ตอนครับ
จะเห็น ครับ
นึกว่าภาพยนตร์
<laughs> เบื้องหลังเยอะนะ
แล้วก็คือคุณลินเนี่ยเขาอยู่กับผมบ่อยมากเขาซีกันฮะ
ครับ ครับผม
แล้วก็ทำอะไรด้วยกันบ่อยแล้วก็เขาก็เป็นตากล้องด้วย แล้ววันที่ผมอัด demo อยู่เนี่ย demo เพลงชิซุกะเนี่ยผมก็บอกว่าลินร้องให้หน่อยดิเพราะว่ามันไม่มีเสียงผู้หญิงไง
ครับ ซึ่งตอนแรกนี้พี่เป้จะร้องคนเดียวเลยใช่ไหม
ผมจะร้องกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งครับผมเป็นคิดว่าน่าจะเป็นดาราเซเลบสักคนหนึ่ง
ครับ
ซึ่งก็เสียงดีน่ารักเหมือนกันแต่พอลินร้องแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราคงหาเสียงแบบนี้ไม่ได้ในตลาดโลกอะฮะ
ครับ ในตลาดโลกเลยนะ
เพราะไม่มีใครร้องเพลงเสียงแบบนี้อยู่แล้วเสียงเหมือนแบบเด็กผู้ชายฮะ
คือแบบคนพอคนคุณผู้ชมได้ฟังไปแล้วนะจะรู้สึกสังเกตได้เลยว่าผู้หญิงคนนี้คือใครอยากรู้มากๆก็คือเป็นเพื่อนสนิท
ครับ คือใคร ประหลาดมากเลย ใช่ครับเพื่อนสนิทครับผมใช่ครับ
นะของพี่เป้เองนะครับผมอ่ะมาถึงภาพข่าวที่3กันดีกว่าครับ
ชายน้อยเป็นพยาน
เป้บุกเมืองผีครับ
ครับผมบุกเมืองผีครับ
ภาพของข่าวเมื่อกี้นี้พูดถึงทั้งซิงเกิลแล้วก็สาวนิรนามที่มาร่วม featuring แล้วพ
ใช่ครับผูม
ดถึงมิวสิกวิดีโอบ้างครับภาพของข่าวนี้
มิวสิกวิดีโอนี่คือทำงานกับทีมเดิมครับผมทีมที่ได้รางวัลจาก
ครับ
Channel V ไป ทีมนั่นแหละครับทีมครั้งล่าสุดของเรานะครับผมที่ได้รางวัลไป
ครั้งล่าสุดของเราเลยนะฮะ
ผมว่าแก๊งนั้นเขาซ่อมไม่เป็น <laughs> ได้รางวัลจาก Channel V
<laughs> ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมพี่เป้ กระวนกระวายนะกับการซ่อมเครื่องดนตรีมากเลยนะ
ไม่เป็นไรครับผม การ ทีมเดิมก็คุณนนท์พลากุลกับคุณเอิร์ธครับผมเขามาร่วมทำ
<laughs> ครับ ครับ
MV ตัวนี้อีกครับผมก็เป็นเขาตีความว่า
อือฮึ
ถ้าเกิดว่าตายไปจะเป็นผีมาหลอกเธอ เพราะฉะนั้นก็เลยเดินอยู่ในเมืองผีแล้วผมเป็นหัวหน้าผี
สถานที่ถ่ายทำไปถ่ายที่ไหนครับพี่เป้
ที่บ้านผีครับผมบ้านร้างที่บอกว่าพี่ป๋องเดอะช็อคเพิ่งมาไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมแถวพัฒนาการครับผม
นะฮะ โอ้โห
เป็นบ้านที่ความจริงแล้วบ้านร้างมันบรรยากาศมันยังไงก็บ้านผีอยู่แล้วเป็นหมู่บ้านที่สร้างขึ้นมาแล้วก็ไม่มีคนไปอยู่อะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ เรามีส่วนร่วมกับมิวสิกวิดีโอมากน้อยขนาดไหน
วันที่ไปถ่ายยังไม่รู้เลยว่าต้องติดหนวดครับผมมีที่เรียกว่ามีส่วนร่วมเยอะมากจริงๆครับ
<laughs> นะเพิ่งรู้ว่าติดหนวดนะพี่นะ
ก็ เพิ่งรู้ว่าต้องติดหนวดวันนั้นเพราะว่าเห็นภาพ reference แล้วต้องทาตาดำ
อืม
คือด้านนี้ไม่ต้องครับใช้แป้งครับแป้ง
มาเลยนะ
มาแปะเข้าไปใจแปะมือแปะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทาตาดำครับผม
เซอร์เลย อืม ครับผม
ก็เลย
บรรยากาศการถ่ายทำที่ถ่ายนานไหมครับ
เหม็นครับผมควันเยอะมากครับ
เหม็น <laughs> ใช่ฮะถ้าได้ดูนี่ควันเต็มไปหมดเลยนะ
แล้วก็ด้วยความที่มัน เป็น long take เนี่ยมันก็เลยลำบากมากครับในการที่จะต้องรอแสงให้พระอาทิตย์ลงข้างหลังพอดีแล้วก็เริ่มถ่ายคุณจะเห็นว่าแสงมันจะ
ครับ ครับ
flare ตลอดทาง
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องเป็นช่วงเวลาเดียวที่ทำได้เท่านั้นครับ
แสดงว่า
3 โมง 4 โมงแล้วก็ได้ไม่กี่ take ครับผมได้ประมาณ10
ครั้งเดียวผ่านเลยใช่ไหมพี่
ครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ผ่านเลยนะฮะ
ครับผมฟังเลย
ผ่านไปแล้วนะครับภาพลงข่าวที่3นะครับผม
ครับ
ภาพลงข่าวที่4ขึ้นมาครับ แฟนชอบชิซุกะ
แฟนใครชอบ
แฟนๆนะครับแฟนๆชอบชิซุกะมากๆนะครับผมเป็นไงฮะสำหรับมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ซิงเกิลนี้นะครับผลตอบรับเป็นไงครับพี่เป้
ความ จริงแล้ว ผม ล่าสุดครับผมไปทำบุญกับสามเณรมาครับ
ครับ
สามเณรบอกว่าพี่เป้ร้องเพลงโดเรมอนใช่ไหม ผมก็ happy นะฮะเพราะเขาร้องได้เลยนะครับ
อ่า
นกฉัตรชัยนกสินใจพระรามนางสีดาเขาร้องกันได้เลยครับผม
ได้เลยนะฮะ
แล้วเขาบอกให้ผมร้องให้ฟังผมบอกไม่ได้มันบาปคุณเป็นเณรคุณฟังเพลงไม่ได้
<laughs> อ่า
ก็ดีใจครับเณรอายุประมาณ10
ครับ
ขวบอะไรเงี้ยครับผมเขาก็ยังรู้จักเพลงนี้มันเหมือนกับว่าเพลงนี้ตั้งใจทำให้มันกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
ครับผม อืม ครับ
ไม่จำเป็นต้องว่าฮิตมากมายอะไรครับแต่ว่าเอาแค่ความแบบ
ครับ
กุ๊กกิ๊กถูกใจแล้วก็เป็นภาพใหม่ๆที่ผมต้องการจะสื่อให้เห็นมากกว่า
ครับ เรายกตัวอย่างมาเยอะแยะมากมายครับพี่เป้
ครับผม
ที่จริงแล้วมันยังเหลืออีกไหมครับ
เหลือดิครับ
คือเราคิดมามากมายอย่างนี้ใช่ไหม
หาก ฉันเป็นแบงค์วีเจ
ครับ
ฉันจะเป็น
เป็นอะไรล่ะครับพี่ <laughs> โอ้ก็มียกตัวอย่างมาเยอะแยะมากมายแต่ว่าที่เราเลือกมาคือมันลงตัวแล้วใช่ไหม
นั่นน่ะสิ <laughs> มีเยอะครับผมมีเยอะครับผมหากฉัน ใช่ครับผม
มียกตัวอย่างไหมที่แบบคิดไว้แต่ไม่ได้นำมาใส่ในซิงเกิลนี้
อ๋อมีแบบทะลึ่งทะลึ่งอะครับอย่าไปยุ่งกับมันเลยครับ
เอามีแต่ทะลึ่งทะลึ่งอ๋อก็เลยเอาออกมาได้ใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
<laughs> ที่แบบทะลึ่งทะลึ่งนะฮะ
ใช่ครับ มีคนแต่งให้เยอะครับผม
ครับ
มีคนแต่งให้เยอะใน
นะ
YouTube ไปดูได้ครับมีคนแต่งให้เต็มเลยครับ
แต่งเพิ่มมาอีกเยอะแยะนะพี่
ออกอากาศไม่ได้สักอัน
<laughs> ก็เลยเอาที่ออกอากาศได้นะ
ดีกว่าครับผม
มาถึงภาพโอกาสสุดท้ายกันบ้างครับ
ครับ
แฟนตั้งตารออัลบั้มเต็มครับพี่แป้
เรียกว่าตั้งหน้าตั้งตารอผมก็ตั้งตารอเหมือนกันครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่อยากจะทำอัลบั้มชุดนี้ออกมาให้มันดีมากๆอันหนึ่งครับเพราะว่าเหมือนกับว่าเราก็หายไปทั้งหมดเนี่ยรวมกันจะ2
อ่า ครับ
ปีละ
ครับ
แล้วก็เราก็อยู่กับความสำเร็จของเพลงมาเลเซีย
ครับ
ซึ่งมันเป็นความสำเร็จที่ทุกคนเข้าใจแบบว่าเข้าใจแบบนั้นนะฮะ
อ่าฮะ
ว่าอยากจะทำอะไรที่มัน พิสูจน์ว่าเฮ้ยเรากำลังทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยให้เขาเห็นได้จริงๆฮะก็เลย
ครับผม ครับผม
แล้วช่วงนี้ก็เริ่มมีแบรนด์แล้วด้วย
อืม
แต่ว่าที่ระยะเวลามันรอนานก็เหตุผลก็ มากมายหลายหลากครับผมโลกเลื่อนมันเกิดขึ้นได้เสมอครับ
ครับ ครับมีประมาณกี่เพลงฮะพี่เป้สำหรับอัลบั้มนี้
เป็น มีน่าจะ 14-15 เพลงครับผม
15เพลงเลย
14-15 ครับผม
งั้นพูดถึงซิงเกิลต่อไปดีกว่านะฮะจะเป็นออกแนวแบบไหนครับพี่
ซิงเกิลต่อไป น่าจะเป็นอะไรที่มันเป็น band ครับผมความจริงแล้วเรายังไม่ได้เลือกครับว่าจะเป็นเพลงไหนแต่ว่าน่าจะเป็นอะไรที่ให้เห็นภาพของ
ครับ ครับ
การเป็น folk band จริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม แล้วจะมีเพลงที่แบบชื่อเพลงแนวแนวแบบชิซุกะหรือว่าเล่าถึงความรัก แบบสนุกสนุกแบบนี้อีกไหมพี่
ความรักสุขสนุกเพลงนี้อัลบั้มชุดนี้มันจะแตกต่างกับชุดที่แล้วคือมันจะมีเพลงรักประมาณ 7-8 เพลงเลยครับ
ครับ
ครึ่งหนึ่งชุดที่แล้วมีประมาณ2เพลง
ครับ
มาเลเซียกับชิงช้าสวรรค์ที่เหลือไม่ใช่เพลงรักเลย
อ่าฮะ อืม
แต่ว่าชุดนี้จะมีทั้งหมด 7-8 เพลงครึ่งหนึ่งที่เหลือก็จะเล่าเรื่องราวของชีวิตตามเรื่องตามราวตามสไตล์เป้ครับ
ครับผม
ถ้าเกิดใครได้ฟัง Autoerotic นะฮะ
อ่าไม่ต้องรอนานนะครับ สักประมาณเท่าไหร่ครับพี่ อีกนานไหม
เดือนหน้าเนี่ยฮะเดือนประมาณมิถุนาเนี่ยครับจะปล่อยซิงเกิลที่2
ครับ
แล้วก็ เดือนกรกฎาเดือนมิถุนา
มิถุนา
กรกฎา
พฤษภามิถุนากรกฎาครับพี่
ประมาณกรกฎาสิงหาเราจะปล่อยอัลบั้มเต็มครับผม
อ่า
คือตอนนี้มันก็ทุกอย่างมันก็เสร็จแล้วเหลือแค่เราลงมือทำมัน
อืม
แค่นี้ครับผม
ครับผมกรกฎานะครับเตรียมตัวรอฟังได้เลยนะครับผมอ่ะตอนนี้นะครับก่อนที่จะให้พี่เป้นะครับไปซ่อมกลอง
ครับ
แล้วพี่เป้รอซ่อมกลองตาพี่เป้แบบเฮ้ยซ่อมเป็นกันไหมเนี่ยซ่อมเป็นกันไหมเนี่ย
ตาผมแม่งแทบไม่หลุด คือขอบคุณ Channel V มากๆนะครับ ที่ชวนมาในวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ
เดี๋ยวให้พี่เป้ครับ request สักหนึ่งมิวสิกวิดีโอครับก่อนที่จะไปเตรียมตัวครับ
มิวสิกวิดีโอเพลงนี้นะครับผมเป็นเพลงวงของเพื่อนเป็นวงของแก๊งที่ผมชื่นชอบเป็นแฟนคลับครับผมเป็นวงที่ถูกต้องแล้วก็จิตวิญญาณของเขาหรือว่าการทำอะไรของเขานี่มันถูกต้องกับสิ่งที่มันควรจะเกิดขึ้นในประเทศนี้ครับ
ครับ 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 ครับ
The Roy Mantis
The Rich Man Toy ครับ
ครับผม
กับเพลงที่มีชื่อว่า
เก๊กครับผม เก๊กครับผมเชื่อว่าเพลงนี้ความจริงแล้วตอนแรกที่ฟังเพลงนี้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันขัดหูจังเลยแต่มันดังว่ะ
เก๊ก ครับ เอ อ
มันต้องดังมันต้องดังครับผม
เดี๋ยวยังไงไปชมเพลงนี้เพลงเก๊กจาก The Rich Man Toy นะครับผมแล้วก็ใครที่อยากโทรเข้ามาพูดคุยกับพี่เป้ใช่ไหมช่วงหน้านะครับโทรเข้ามาเลยฮะ022076700 นะครับนะฮะหลังจากที่พี่เป้นะครับร้องเพลงเสร็จโทรเข้ามาพูดคุยเลยนะฮะแล้วก็ส่ง SMS เข้ามาด้วยนะครับทาง 4221441 นะครับอยากให้ชิซุกะของพี่เป้เป็นอะไรครับ
ชิซุกะของพี่เป้เป็นอะไร
พี่อยากให้เป็นอะไรดีเพราะว่ามันมี เป้อารักษ์
ครับ
แล้วก็จะมี
ใครดี
ใครดี
อ๋อความจริงแล้วก็จะคนที่จะเปลี่ยนชื่อไปตามคนที่ร้อง
อ๋อ
อ่าใช่เพราะ ว่า มันเหมือนกับว่าแต่ว่าลินมันไม่ยอมร้องชื่อมันครับผม จริงๆแล้ว
<laughs> จริงๆต้องเป็น
ฉันจะเป็นรินแต่ว่ารินก็ไม่มีชื่อจริงที่เป็นสองพยางค์ด้วยมันก็เลยไม่ลงถ้าเกิดว่าชื่อนามสกุลก็เป็นฉันจะเป็นรินสิทราจารย์พงศ์
ลิน อ่ะ ก็เลยไม่เข้าใช่ไหม มันก็จะยาวไปอีกนะพี่
ไม่ยาวเกินไป
ยาวเกินไป
ไม่ได้
โอเคโอเคคิดเข้ามาเยอะแล้วกันนะแต่ว่าตอนนี้นะครับไปชมมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ครับเก๊กจาก The Rich Man Toy นะช่วงหน้าพี่เป้รอเล่นซิงเกิลที่ไม่เคยเล่นที่ไหนทางทีวีทุกคนฟังอยู่ครับ
ถูกต้องครับ
หากฉันเป็นเป้อารักษ์
1 2 3ฉันเกิดมาเป็นไก่ โดนคนเลี้ยงเอาไว้ วันๆไม่ต้องทำอะไร แค่กินแล้วออกไข่ปัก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 กะตองปักปักปักปองปัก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 ปองปักปักตองโดนขังอยู่ในคอกเล็กๆสี่เหลี่ยมขยับไม่ได้หันซ้ายหันขวาติดแต่เฝ้าเตรียมจิกข้าวจิกน้ำที่คอยเลื่อนมาเรื่อยๆเรียงเรียงเบ่งไข่คลอดลูกรอวันจะคอยถูกนำไปขึ้นเคียงปัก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 กะตองปัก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 กะตองปัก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 ถ้าหมดหน้าที่ของฉันลง ฉันก็คงต้องอกตรม ลูกฉันโดนเอาไปใช้ แล้วฉันก็คงต้องเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปเป็นอะไร ไป เป็นแกงเขียวหวานไก่ปัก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 กะตองปักปักปักปองปัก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 กะตองปักปักปักปอง ลูกฉันที่เกิดมา เขายังไม่ได้ลืมตา ไม่รู้ว่าโลกทุกข์หนักหนา คุณก็เอาไปตอกเป็นไข่ปัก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 กะตองปักปักปักปองปัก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 กะตองปักปักปักปองไข่เจียวไข่ต้มออมเล็ตเยี่ยวมา ไข่เค็มไข่ตุ๋นทำกำลังวังชา ถ้าฉันได้เกิดเป็นคนชาติหน้า จะเอาลูกมันมา แล้วไปตอกเป็นไข่ปัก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 กะตองปักปักปักปองปัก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 กะตองปักปักปักปองจะหมดหน้าที่ของฉันลง ฉันก็คงต้องอกตรม ลูกฉันนั้นเอาไปใช้ แล้วฉันก็คงต้องเปลี่ยนไป คราวนี้จะเปลี่ยนเป็นอะไร ไป เป็นไก่ทอดหาดใหญ่ปัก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 กะตองปักปักปักปองปักปักปักขอแนะนำคุณอาจจะสโลว์ให้ฟังครับผม Yeah.
ไก่ทอดหาดใหญ่ ชอบไก่ทอดหาดใหญ่มากแล้วพี่
Yeah. ขอบคุณครับคุณแบงค์ครับ
โอ้โหนะฮะเดี๋ยวตอนนี้ครับเรียกสายกันหน่อยครับใครที่อยากคุยกับพี่เป้นะครับโทรมาตอนนี้เลยครับ 022076700 ครับระหว่างรอสายนะครับเดี๋ยวให้พี่เป้ครับแนะนำพี่ๆที่ทั้งสองข้างนี้ครับชื่อพี่อะไรกันบ้างฮะ
ได้เลยครับผม นี่ทางขวามือครับผมคุณอัดครับผม
สวัสดีครับ
เล่นเป็นแบนโจครับผมครับผม คุณอัดขอสักลูกหนึ่งครับขอสักลูกหนึ่งครับ
นะ มันคนนั่นน่ะ สามชาติตายทุกคน
ทางซ้ายมือครับผม
นะฮะ
คุณเนมครับผมเล่นดับเบิลเบสครับผม
ครับ
เนมครับขอสักลูกหนึ่งครับ
นี่อันนี้ นี่ฮาไหมครับเนี่ย เอา
เล่นผับบ่อยครับลำมุกตึกโป๊ะสมมติ
อ๋อ
ตึกโป๊ะ ได้ทันทีนะครับ
อ๋อได้นะเล่นมาบ่อยนะทั้งสองคนนี้ก็คือเป็นแบรนด์ของพี่เป้เลยไหมครับหรือว่าจะมีใครมาเพิ่มเติมอีกไหมครับ
เป็น ยังไม่แน่ใจครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็คือว่าเป็นการทำให้มันรู้สึกสนุกสนานขึ้นเป็น
ครับ
folk band จริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับผม
หรือว่าถ้าเกิดว่าฝรั่งเขาจะเรียกว่า อะไรอะ bluegrass แต่ว่าเราก็ไม่ได้ bluegrass ขนาดนั้นครับเป็น folk มากกว่าครับผม
ครับ ต้องรอดูต่อไปนะว่าจะมีใครมาเพิ่มเติมหรือเปล่านะฮะ
ใช่ครับผมจะหามือกลองหรือเปล่ายังไม่รู้ครับ <laughs> แล้วเหยียบเอง
<laughs> ตอนนี้เหยียบเองอยู่อ่ะตอนนี้สายพร้อมแล้วใช่ไหมครับพร้อมแล้วนะฮะผมสวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ
ชื่อมิ้นค่ะ
มิ้นครับอยากคุยกับพี่เป้ครับเชิญเลยครับ
ค่ะคือจะถามพี่เป้ว่ามีแรงบันดาลใจอะไรคะในการแต่งเพลงไก่ค่ะ
แรงบันดาลใจครับพี่เป้
โอ้ พอดีแล้วผมไปเจอกับ น้องๆไก่ที่ถูกขังอยู่ในเล้านะครับผมเขาขยับตัวไปไหนไม่ได้นะครับเขาวันๆเขาได้แต่ยื่นหัวออกมาแล้วก็จิกข้าวครับผม
ครับ
แล้วก็จิกน้ำครับผม
ครับ
แล้วพอเขาไข่ไข่ไข่เข้าไปครับวันหนึ่งเขาหมดอายุปุ๊บ
ครับ
เขาก็โดนนำไปทำเป็นแกงเขียวหวานไก่ให้ผมกินฮะ
ครับ
ชีวิตกันช่างคือ
นี่แรงบันดาลใจพี่นี่ ง่ายมากเลยครับพี่
ได้รับมาจากตอนที่ไปค่ายครับผมไปค่ายแล้วก็มีการทำการเกษตรแบบในชุมชนครับผม
ครับ ครับ
มันเป็นการเกษตรที่ถูกต้องเหรอครับเพราะว่าไก่ก็เกิดมาก็ไข่แต่ว่าไม่ได้ไปไหนเลยนะฮะคุณลองคิดดูดิเหมือนคุณติดคุกแบบคุกแค่เอาตัวสอดเข้าไปได้แล้วก็อยู่อย่างเงี้ย ขยับได้แต่หัวฮะ
พี่ทำให้ผมรู้สึกผิดมากที่ผมกินไก่นะพี่นะ
เวลาอาบน้ำก็ฉีดน้ำใส่เข้าไปครับไม่ได้เอาออกมาอาบครับ
ผมจะไม่กินไก่นะ คุณผู้ชมอย่าร้องไห้นะครับ
เห็นแล้วมันขึ้นเห็นแล้วมันขึ้น
ก็เลยแต่งมาเป็นเพลงนี้นะครับ
ใช่ครับผมแต่ว่าความจริงแล้วผมก็ยังทานไก่อยู่
ครับ
แต่เราแค่ระลึกถึงว่าชีวิตมันเป็นมายังไงมันถึงมาเป็นไก่ให้เรากินนะ
ครับผม
ก็น่าจะโอเคแล้ว
ครับผมมิ้นครับโอเคไหมครับสำหรับแรงบันดาลใจ
คะ
มินอยากตอบถามคำถามอื่นไหมผมพูดซะยาวเลย
ค่ะเห็นพี่เป้ทำงานเยอะค่ะเลยอยากรู้พี่เป้เอาเวลาที่ไหนมาคะ
ฮะ
ยังไงนะครับ
คือพี่เป้
อะไรนะ
ทำงานเยอะมากค่ะแทบไม่มีเวลาพักเลยอยากรู้ว่าพี่เป้เหนื่อยไหมเวลาที่ไหนพักผ่อนบ้าง
อ๋อเหนื่อยไหมขอบคุณน้องมินมากครับผมผมดีใจที่มีคนเป็นห่วงนะครับแต่ว่าผมไม่เหนื่อยครับผมเพราะว่าผมทำทุกอย่างนี่ก็เพราะว่าความสนุกความมันของตัวเองครับผม แล้วก็ <laughs> ใช่จริงๆเราก็เลยเหนื่อยไม่ได้ครับผมแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวจะพักผ่อนเยอะๆครับผมเดี๋ยวจะทำเพลงดีๆออกมาให้ฟังครับขอบคุณมิ้นมากครับ
โอเคนะครับมิ้นครับ
โอเคค่ะ
ครับผมมีเขินเล็กๆนะก่อนจะจากเราไป
ผมครับ
ขอบคุณครับมิ้นครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก่อนสองคนนี้เขาวางเครื่องกันได้ยังครับ
เขาพยายามฉีกออกไปจะติดแล้วนะฮะ
<laughs> วางได้วางได้วางก่อนได้ครับได้
วางได้นะครับพี่วางได้นะฮะ นี่กองนี้ใช่ไหมครับที่พี่เป้ กระวนกระวายกับมันอยู่นะฮะ
ใช่ครับเมื่อกี้มันพังตรงนี้ฮะ อ่า
สบายแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไงครับตอนนี้ให้พี่เป้ฝากผลงานหน่อยครับไม่ว่าจะเป็นซิงเกิลหรือว่าอัลบั้มเต็มที่กำลังจะมาถึงครับ
ครับมีสายเดียวใช่ไหมคุณแบงค์
ครับ
ครับผม ไอดอลของพี่เป้ครับมีหลายคน
ไม่กล้าออกหน้าไมค์
ไม่ ได้ครับผมมีหล
โอ้คุณนะฮะไอดอลของพี่เป้คือใครครับ
ายคนหลายช่วงครับผมช่วงหนึ่งก็เป็นชีวิตช่วงของชีวิตช่วงแรกนี่จะเป็นคุณพ่อก่อนครับ
ครับ
แล้วก็เป็นศิลปินหลายๆคนมีทั้งจิมมี่เฮนดริกซ์จอห์นฟราเชนเต้และคนที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับทำเพลงโฟล์กก็คือบ๊อบดีแลนครับผมและตอนนี้แรงบันดาลใจ
ครับ
ไอดอลอีกคนนึงก็กลับไปเป็นคุณพ่ออีกครั้งหนึ่งครับผม
ครับผม
ก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
นะฮะเรียบร้อยแล้วไม่กล้าออกหน้าไมค์นะครับสายที่2นะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
<laughs> เอาละครับพี่เป้ฝากผลงานครับผมซิงเกิลนี้แล้วก็อัลบั้มที่กำลังจะมาถึงครับ
ก็ฝากชิซุกะด้วยครับผมแล้วก็อัลบั้มเนี่ยครับคุณจะได้เจอเพลงแบบไก่หรือว่าอีกหลายๆเพลงที่คุณคาดไม่ถึงแล้วคุณจะร้องว่าอาร์คมีเพลงแบบนี้ด้วยเหรอในโลกครับผม
นี่แล้ว
ลองฟังกันดูครับผม
พี่เป้ถามนิดนึงพี่ตอนป๊อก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 กระต๊อกเนี่ยมันคิดนานไหมครับตอนนี้มันมี
อาร์คครับลองอาร์ค จริงๆแล้วเนี่ยมันเริ่มมาจากตอนนี้เลยนะฮะมันเริ่มมาจากอันนี้ก่อนครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ฟัง
ครับ ครับพี่
แค่นี้ก็แบบว่าเต้นแล้วอะฮะ
ครับ
แล้วเราก็เลยปัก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 กะตองปักปักปักปังปัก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 กะตองปักปักปักปัง
เออ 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 ก็เพิ่มเข้าไป
ไม่มีเหตุผล
ไม่มีผล
แต่ว่าเริ่มมาจากแรงบันดาลใจจากการที่จะแต่งเพลงเกี่ยวกับไก่ก่อนฮะ
ก็เลยนำเสียงไก่เข้ามานะครับพี่
แล้วก็ มา ไม่คิดว่าจะมาขันเหมือนกันครับไม่คิดว่าจะได้มาขันในเพลงเหมือนกันครับ
นะนี่เป็นความสงสัยส่วนตัวนะครับ
ครับผม
นะฮะครับผมพี่เป้ครับผลงานครับผมฝากเลยดาวน์โหลดที่ไหนติดตามพี่เป้ได้ที่ไหนครับ
ดาวน์โหลดชิซุกะนะครับดอกจัน452 492 567กด151ครับผมคือตัวของเพลงอื่นๆที่อย่างเพลงไก่อย่างนี้คงยังไม่มีดาวน์โหลดครับผมซิงเกิลน่าจะออกเดือนมิถุนาซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเพลงไก่หรือเปล่า
ครับ ครับ ครับ
ครับผมแต่ว่าอัลบั้มมีแน่นอนครับผมฟังคุณภาพเสียงดีๆได้เดือนกรกฎาคมครับผม
ครับผม ครับผมถ้าอยากติดตามพี่เป้นี้เข้าไปที่ไหนพูดคุยอะไร
facebook.com ครับผม
ครับ
search คำว่าเป้อารักษ์สเลอครับ PAEARAKSLUR ยังเป็นสเลออยู่
เออ
PAEARAKSLUR ครับจะอัปเดตข่าวสารแล้วก็Instagram ครับผมเป้สเลอ
ครับ
R 3ตัวครับ PAESLURRR
ครับผม
ไป follow กันได้ครับก็มีรูปของวงดนตรีซะเยอะครับผมครับผมแล้วก็รูปไก่อะไรเงี้ย
ครับ ลูกไก่
ไม่มีครับ
<laughs> วนเข้ามากัด
ผมไม่ต้องพูดใส่ไมค์ใช่ไหมความจริง
อ่ะ
ต้องไหมได้ครับผมได้
นะครับนักดนตรีครับพี่ต้องพูดสายไม้ได้ครับไม่เป็นปัญหาครับ
โอเคครับ
โอเคครับพี่เป้วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมรายการกับเราครับขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ทั้งสองคนด้วยขอบคุณครับอย่าลืม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
SMS ครับผมอยากให้ชิซุกะของพี่เป้เป็นอะไรครับยังส่งมาได้นะครับทาง 4221441 นะครับช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวครับช่วงหน้าช่วงสุดท้ายแล้วใน I AM SIAM ครับ
ฉันจะเป็นชิซึกะ